เป็นจังไดหนึ่งหนึ่ง
ส่งส่งส่ง
อ่ะยาวไปเลย
เอาตัวไหนโอ้ยมาไอ้วินมามามา
นี่นะครับ
มาทำการ
ดอก
เดี๋ยวทางไหนก่อน
พุ่นนะ พี่เป็นสอนเลยนะครับ
เอาตัวนี้ก่อน
พี่
เอา
สอดมาพี่เลย ไป
อืมเก็บเลยได้ไหนวิน เนาะ
เออนะครับ
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
หมูเดียวได้เรื่องเลย พุ่นนะครับ ตัวนี้สีหน้านวล
นี่น่าน่า
สีนวลนวลนะครับ
อืมทางนี้ก่อนเด้อไอ้วิน
ตัวนี้สีชมพูนะครับบ้าน
มาไอ้วิน
ทางนี้เลยน้องนึง
ละโงกแดง
แต่จีบพอไข่ก็มี สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อพี่น้องพ่อกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกับบ้านมีกับหนึ่งในสองที่ได้น้อง
ในเสาร์ของวันที่สิบสี่เนาะจ้าตรงกับวันพฤหัสบดีจ้าเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
วันนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดที่เก่านะครับผมเริ่มต้นจากป่าลางบ้านสังหอมนะครับ
มองเคยมาเอาเขาไปเบิ่งก่อนหน่อยวินเนาะ
มาหมองเคยมาเอาเห็ดมันปูสุปีนะครับอยู่ข้างทางนี่แล้วนะครับผมบ้านสังหอมตำบลหน่วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาดูกันครับที่มีหลายบ่นะครับ
จ้าไปจ้า
นี่แหละครับข้างทางขึ้นเขานี่แล้วนะครับ ยามนั้นออกหลายชนิดได้ครับเห็ดอยู่นี่ละโงกเผิงแดงขาลาย เห็ดเผิงทั่วไปเห็ดนาเล โอ้ยน้องหนึ่งทวงแล้วพุ่นนะครับ
หลายเนาะหน่อยๆนี่
อืมก็
เป็นโกอีหลีเลยนะ ปีนี้เพิ่นตั้งออกบ่หลายน้องหนึ่งว่ะ
อีกนะครับ ปีกายอยู่นี่ในสองตานะน้องหนึ่ง มองเดียวครับ นี่เอาตาใหญ่มาเลยกับตาขนาดกลาง มันปูใหญ่ คันนี้เราคักๆอยู่ทั้ง แถว คำตะจานแถวอันนี้ป้าบากหลายๆป้าบากซุ่มก็สิมีอยู่นั่นน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
อีกนะครับ
นี่อ้อหน่อยอยู่เนาะอยู่นี่เนาะ
นี่ สิบปีจะได้ใส่ถุง
แม่น
ออกจากนี้ก็จะได้ขึ้นเขาเลยละครับบ้านเนาะ
แม่นจ้ะ
ลุ้นกันเชิงผู้ซองตาดพุ่นครับบ้าน ว่าจะหนีอยู่ระหว่างทางไปเนาะ อ่ะ ขึ้นเขานะครับบานหอดเขาแล้วเนาะน้องหนึ่งจักโมงตอนนี้
จักโมงเนาะบ่แม่น หลายโมงแล้วเด้นี่แปดโมงกว่าแล้วเด้นี่
แปดโมงกว่าแล้วนะครับนี่แหละครับหอดทางขึ้นแล้วนะครับผู้ช่องกาบ
ขึ้นจากมือเนาะคือได้ถือไม้ค้ำมื้อนี้
<laughs> บ่ใหม่เอามาค้ำกันขึ้นภูไป
ไป
ไปพอกันในดงเห็ดมันปูไปแล้วบัดเนาะ
จ้ะ
อ่ะขึ้นมาหลังเขา เห็ดตะไคร่ไปน้องหนึ่งนี่
แม่นจ้ะ
ดันไปหา มึงเห็ดมันปูอีกเนาะ
จ้ะ
ฝนแห้งนะครับเมื่อวานนี่ห่ำอยู่ได้ใส่เสื้อกันฝนอยู่น้องแปลกพุ่นน้อง <laughs> ทั้งผู้นี่ก็ฟ้าห้องห่ำห่ำอยู่ครับเมื่อวาน เบิ่งร่องรอยแล้วแห้งอยู่นะครับ
อ่าไอ้วินพุ่นพุ่นอีกจุ่มหนึงพุ่น
เห็นแล้วบ่บัด
เห็นแล้ว
ไปขึ้นมาวิทย์พ้น เห็ดไข่แล้วก็เอาพี่ก้อนหนึ่งนึง มันปูสีชมพู
ขาใหญ่ๆเนาะ
นี่
พุ่นนะ ตัวนี้มีขี้ดินแน่เพราะว่ามันเกิดที่ไหน
ฝนแห้งขนาดตัวนี้เมื่อวาน เนาะ
โอ้ยดอกเพิ่นได้วินมาคือโพดแท้ เต็มที่เนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
งามๆเลย พุ่นนะ นี่เดี๋ยวดอกแล้วได้วิน
มันนี้ก็ พี่น้องเพิ่นก็มาคือกันเด้อเนาะน้องหนึ่ง
มาคือกันรถหอยรถแซวอยู่ มาคือกันก็เก็บไปนำกันเรื่อยๆนี่นะวิน เลยพอก็เก็บเอา
แดดจางๆแล้วเนาะมื้อนี้
แม่น
<laughs> ลำทำเวลาได้หนึ่งหนึ่งฝนไหลลังคือเมื่อวานนี้
แดดจางๆปฏิพ้น
ตกไปหอดบนน้องเมฆเนาะครับเมื่อวานแห้งขนาดที่ถึงนำทางเมื่อ
น้ำไหลตาดๆเนาะ
แม่น สีขีดในบ้านนี้
จ้ะ
พี่น้องท่าน สวีเดนเป็นคอมเมนต์มาบอกเมื่อคืนนะครับ หาลอยก็โคนมันไหมเป็นเงินไทยกับพันเจ็ดพันแปดนั่นเอง
อืม
ในห้างนะครับเพิ่นไหม แต่ว่าถ้านำปลาทั่วไปเพิ่นขายนำปลาสวีเดนนั่นก็ ลอยกว่าโคนนะครับ คือตกวันเจ็ดแปดร้อยบาทนี่แหละครับ นะครับโอ้
มามามา
ย ดอกงามขนาดได้ครับมื้อนี้
เก็บเอาทางนี้ก่อนได้วิน
ห่มเป็นกับห่มกระบากนี่แหละนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
มาเกิดน้ำห่มบากใหญ่นะครับ พิตยลุมนี่ออกบ่หลายคือทุกปี
เก็บเมื่อเสาร์เนาะ
อืม เขาในกันเดือนหนึ่งหนึ่งปี
จ้าเดี๋ยว
ทางผลจังเอา
ใจเย็นๆเลยวินใจเย็นๆ
มา ตัวนี้ไปตากแห้งไว้ก็ได้ได้ครับนี่ถ้ามีแดด นั่นหนึ่ง
อืมจ้ะ
เห็ดอบแห้งเพิ่นว่ามีเครื่องอบแล้วครับแห้งดี ตาขนาดใหญ่มาเลยครับ สองตา
เดี๋ยวเขาในพุ่นเนาะก่อนเนาะ
งัดเข้าในกันหนึ่ง ค่อนข้างเงียบเนาะมื้อนี้เนาะ
อืมจ้ะ
นี่ก็สินายพรานเพิ่นลำมื้อนี้เนาะ
ตัดปลายนี่ละ
ส่วนมากครับ เพิ่นขึ้นมาหาของป่า สิบ่แม่นเห็ดนะครับ สีดอกเห็ด ออกขากออกเนี่ยนะครับ เก็บมานี่มือที่เท่าไรละน้องนี่
โอ้ย
<laughs> เห็ดกะกำก็จน
บ่ได้
ไปเพิ่งกะกำก็จนไปบ้านเปื่อยเมืองเปื่อยแล้วครับ <laughs> มันปูแห้งเรือน้องนี่
แม่นจ้ะ
ใช่นั่นนี่
เห็นบ่ไอ้วินป้องพุ่น
อ่ะเดี๋ยวเอาดอกนั้นกันจึงสิยับดอกนั้น
เออเออ เอามาทางพี่พี่
นะครับ
ตัวนี้อยู่หกในจังน้อยหนึ่ง
เดี๋ยวสิไว้ไปทางพุ่นบ้าน
จ้ะ
นี่น้องหนึ่ง
ใช่ นี่บ่
นี่ ใส่ตาเลยไปยังไงน้องหนึ่ง
ใช่แต่ก็ไปสวยๆ งามๆจังเลย ลงเยอะเลย
ตาไว้ให้นะครับคุณนะ อืมเอาเงานี่น้องหนึ่ง ก่อน
เอางามๆเนี่ยบ่ก่อน นี่
เป็นเงาเป็นกอ นั่นเลยบ้าง
เอาผีก่อนก็ได้
การทำเครือเครื่อง
นี่ละจังคักเนี่ย ดอกเป็นสีงามเนาะ
นี่
เลยวินก้อนไหน ตัวทั้งไหนน้องๆสิขอไปเก็บเอาด้วยวิน
เก็บอะไรหนึ่งหก
มันหกแห้งเลย
นะครับ
ถ้าจะเขาไปเริ่มเอาคนน่ะที่ไหนแห้ง
เก็บอยู่ในหกแล้วก็ออกมาเป็นแปลนไปครับมัน
เอา ก่อนพวกใหม่เย็บอีกแล้วเด้วินเลยมาเนี่ย
เปิดประมาณกลางก็เป็นเหลืองๆเลย
โอ้เป็นทางอะวิน
ประมาณใหม่ต้นไม้บางไว้ครับ
ไปจังไดเนี่ย จังไดก่อน เป็นกุ้งใหม่หน่อยนี่ก็เอาเนยอยู่ได้หน่อยวินเนาะ บังบังเนย
พี่น้องเพิ่นว่าป่นก็แสบได้เพิ่นว่าน้องหนึ่งลองเบิ่งเด้อเพิ่นว่า
เฮ้สิได้ลองได้บาด
น้ำพริกเห็ดมันปู
เดี๋ยวดอกหนึ่งตัวนี้คือจังใหญ่เยอะวิน เดี๋ยวเด้อขาคืออ้วนเด้อ เห็นบ่ โอ้ได้ผู้เก็บเห็นผู้เก็บเหียนเลยเดี๋ยวนี้ เอา
พยายามโฟกัส
นำผู้เก็บให้ทันเด้อ ส่วนลูกเท่าได ผู้ในวินแว่แว่
เป็นเหลืองๆทั่วห่มเลยมื้อ นี่น้องหนึ่ง
เอาออกเรื่อยๆก่อน ออกถือฝนยังสดชื่นเนาะ
แม่
ทางไหนเดี๋ยวสิหมุนเอาอีกไอ้วิน
เอาทางพี่ได้ไว้
จ้าพี่ๆทั้งทางน้องสิ อืม
เห็นแนวนี้ดอกเพิ่นบ่เหนียวได้น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
บีให้เพิ่นพี่น้องเบิ่งเบิ่งจักดอกน้องหนึ่งนี่กีบดอกเพิ่นนี่นี่ละ บีเพิ่น
พูดได้ได้
นะ มันเป็นภูนะครับเพิ่นกรอบ
โอ้กรอบกรอบ พูดคนปะ
ภูต้นดอกเถา แต่บางชนิดถ้าเลี้ยงเบิดดอกนั่นอยากหยามเด้อยากหยาบนั่นน้องหนึ่ง
นี่จ้ะเรื่องหน่อยนั่นเนาะ
เลี้ยงหน่อยบางๆครับ ตัวนั้นเป็นนิยมเห็ดสุปคือเห็ดบดนี่ครับ เป็นจังไดหนึ่งหนึ่ง
ส่งส่งส่ง
อ่ะยาวไปเลย
เอาตัวไหนก่อน
ไปเลยก็เอาไปเลย
บุย มันนี่คือว่าม่วนแต่
แล้วแต่เก็บไปเลย
แต่เลยว่ะ
ดอกใหญ่เป็นกระชิงามเนี่ยนี่นะครับ
ฟังผีไปก่อนเนาะ
แนมเห็นไก่พร้อมนี่ครับ
มันนี่เพิ่นคือว่าแล้วแต่เนาะมันนี่
ดอกตูมก็มีนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เก็บแต่ลายมือเพิ่นได้ครับตูมมื้อนี้ยังบ่ทันเห็นปานใดอยู่ตูม มีแต่รุ่นนี้ครับ
อันนี้รุ่นแสบๆเนาะ
รุ่นมาทานเลย บางนี้ก็มองคนบ่ทันสูนเนาะครับ แต่มองเป็นสูนก่อนล่ะสิมักฟอเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ แม่น
แต่ส่วนดอกตุ้มๆมันมันแท้เพิ่นเปิดออกคักๆนั่น ฟอไปเลยครับ
มันสูนเนาะ
แม่น
คันบ่สูนก็จังซี่ล่ะจ้ะ
สิบ่คือเห็ดกอแดงใหญ่เห็ดแนวอื่นเลยครับไปสูนก็ยังยังคือเก่า
แม่น เปิดออกไอ้วิน เปิดออกสวยกัน เพราะพ่อใหญ่แม่ใหญ่สิบ่เห็นเด้อค่ะกกกก
อืมไปแนวอื่นกันในทาง
เป็น อยู่พี่เด้อจ้ะ
เห็นบ่อยู่
มาเก็บน้ำเด้อทั้งพี่ เอาไอ้วินเดี๋ยว
เดี๋ยวมาหาเก็บเอาทำกันพี่ คุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านก็จะเพิ่งเบื่อเด้อครับช่วงนี้นะน้องหนึ่ง เก็บเห็ดมันปูหลายเบื่อแล้วปัจจุบันนะครับ
อย่าเบื่อเด้อจ้ะ
แต่ว่ารสชาติก็ เกรดเอนะครับนี่สำหรับมันปูปลาบ้านเฮานี่ก็ได้เนาะ
แม่นจ้ะ
ดินภูเขาไฟก็ว่าได้นะครับเพราะว่า ภูเขานี่เพิ่นดันขึ้นมาจากลาวารอยเลื่อนของโลกแหละครับจึงเป็นภูเขา มองเป็นพระลานหินนั่นแล้วครับภูเขา ที่เป็นลาวานะน้องหนึ่ง
แม่น
ตามดูลายหุ่นหวยซะแล้วน้องหนึ่งกำลังตั้งใจเก็บเห็ด
กำลังตั้งใจอยู่ไอ้วิน
เปิดใบไม้ออกเป็นลมดู
ดอกเป็นใหญ่แล้วเนาะ
แม่น สีเพิ่นนี่ว่ามันดอกกระดังงาเนาะน้องหนึ่ง
แม่น
ดอกใหญ่ๆเนี่ยนี่กินเพิ่นบ่ค่อยแห้งเนาะ
แม่น
บ่คือตูมเพิ่นครับ
ตูมเพิ่นนี่สุดยอดเนาะกินบ่เนาะ
แม่น
เอา กกไหนใส่เพิ่นละเด้อ
แต่ว่าเห็ดสุกกินแห้งเลยครับหอม หอมแห้งเท่านั้น
หอมแห้ง
มันจึงหนึ่งมันเป็นสีดอกดาวเรืองครับ กินแล้วลุงเรื่องเรื่องเหลื่อมเพิ่นไหม
ช่างว่าจ้ะ
<laughs> เรื่องเหลื่อมปีปีวันหนึ่งเรื่องเหลื่อมอุ้ยหุย
เหลืองอุ้ยซะ อย่าเหลื่อมปีปีเถอะ
ตาหนึ่งครับเต็มแล้วได้ในหมู่เดียวนี่
หมู่เดียวได้เรื่องเลย
ยังมีอีกเยอะ ถ้าหาพอ
ยังหาไม่เจอ
<laughs> ยายไปคือเห็ดปวกนี่นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เป็นทรายไปเลยครับ
คันให้ปล่อยเพิ่นเป็นที่ก็แนวนี้ละน้อยวินเนาะ
แม่นปีหน้ามีอีกเลยครับหม่องเก่านี่ กระดอกเพิ่นได้รุ่นนี่แหละครับ เป็นสปอร์คือกันกับเห็ดกีบดอกทั่วไปนี่แหละเนาะ
แม่น
ที่สำคัญใบใหม่แหละครับ ทับถมกันเป็นเสือเห็ด
เอ้ยวินเลย ทั้งจิบทั้งหอนทั้งเหาะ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  เหาะ
เออนะครับ
เหาะลงเหาะลง
หมู่เดียวได้เรื่องเลยยังอีก
มาอีกโอ้ยมาอีวินมามามา
นี่นะครับ
มาทำการ
ดอก
เดี๋ยวทางไหนก่อน
พุ่นนะ พี่เป็นสอนเลยนะครับ
เอาตัวนี้ก่อน
พี่ สอดมาพี่เลย
โอ้ยนี่แหม เต็มที่เต็มหมักคัก โอ้ยคักแฮะ เป็นยายเป็นทางอยู่
มื้ออื่นนี่อาจสิ
โรยแล้วไอ้วิน นี่
หายากอยู่
ทางทางนี้คือโรยเนาะเพราะว่าเพิ่นดอกไงเนาะ อันเนี้ยนี่
มองเพิ่นเกิดรุ่นก็สิย่างนี่ดอกเนาะ
แต่ว่ามองได้เพิ่นดอกหน่อยเพิ่นก็สิพอดีอยู่ดอก อืม
งับมายายหลายๆพี่เด้อ
จ้ะ มันตาใหญ่ที่ทำงานหด ไว้วิน
ใส่ตาซองเลยเด้อครับบาด
นี่จ้ะ ตาแดงเต็มเลยเนาะ
กระแทกคือวังหันนี่แหล้วนะครับ
ฮอนลง ฮอนเลยวินฮอน อย่ามากระแทก
เจ้าเพิ่น เนี่ยนี่ก็แข้งอยู่นี่
แข็งดิ
ไม่หมดจอเพิ่นมา
แม่น หมดจอซื่อๆ อือ คักแฮะเห็ดนี่ เพิ่นน่ะ เต็มที่เพิ่นละงามเนาะ
มีเพลงฟังพร้อมน้องหนึ่งเพิ่น
เนาะจิบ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 อยู่ ใช่ละ
นกกระแทดดงนั่นหนึ่ง
นี่
นกปลอด หัวจุกแบบดำนะครับเรือทันเป่าเป็นอื่น ผมบริถ่ายเบิ่งนะครับช่วงนี้เพราะว่าเพิ่นอยู่หลีแห้ง
เพิ่นอยู่ท่วงสูงแฮงบ่
ก็จะรอหาเห็ดครับ ก็เห็ดเก็บไปเนี่ยนี่แหละครับนกนูปูปีกก็อยู่ส่วนเพิ่นเนาะ
เพิ่นห้องให้ได้ยินอยู่
นี่ติดเสียง ขับกล่อมเขาลำเนาไผ่ไปนะครับ
ถือกระตาบ่เนาะเอาใส่
ถึงตาไว้นั่น
เฮ้ยบ่ต้องห่วงเลย
ยังอีกได้หนึ่งหนึ่งทางหน้า
มา
ใส่ตาเบิ่งเบิ่งเป็นจังได พุ่นนะ ไป
เก็บเลยได้ไหนวิน
มันเป็น สอดอกไม้
เก็บเอาขาเพิ่นนี่เนาะ อืม ตัวนี้
ตัวนี้เป็นภูก็ปล่อย
ปล่อยเพิ่นเนาะ
เอาตัวแข็งๆดอกหนาๆขางามๆ
เห็นบ่คันว่าขางามเพิ่นตูนหานบ่เด้ เฮ้ย โอเค
รสชาตินี่ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดป่าก็หลากหลายอย่างครับ ของแซ่บอยู่นำผู้มัก
แต่ส่วนตัวคือสุดๆแล้วนะน้อยวินเนาะแซ่บเนาะ
ตามฤดูกาลเพิ่นนี่แหละครับ ได้เก็บโดนคือผมเบาตั้งแต่คลิปแรกๆเพิ่นแหละครับ มันแต่เพิ่นออกหมู่ใหญ่บาดนี้ ออกหลายทุกปีก็หลายเนาะน้องหนึ่งอยู่นี่
แม่นจ้ะ
แต่แรกๆเพิ่นแบบดอกเพิ่นพื้มาแต่ขาเพิ่นนั้นบ่ได้เก็บเนาะน้องหนึ่ง
นี่
มีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาว่าแซ่บลองเก็บเบิ่งเพิ่นว่า
มาอีก
เก็บละบาดนี้ติดใจเลย
ขอบคุณค่ะบอย
แต่ว่าตอนนั้นต้องฝนหึ่มๆคักๆเห็ดตาโหลออกหลายๆเพิ่นครับ
แม่น
ปีนี้เห็ดตาโหลก็บ่ปานใด เก็บบ่ได้ครับเทื่อละโลน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ ได้ประมาณครึ่งโล
เก็บบางมื้อก่อนเกณฑ์สองมื้อให้เบิ่งแล้วครับ
ขึ้นมาอีกไอ้วิน อืมทางนี้ก่อนเด้อไอ้วิน
ตัวนี้สีชมพูนะครับบาด
โอ้ยังสิเหงาโพดแต่พุ่นน่ะ
ออกละลาเป็นสีขาวแล้วนะครับ
เพิ่นค่ะเพิ่นบานเพิ่นเป็นสีแนวนี้แล้วเนาะ
แต่ว่าชมพูนี่สีขาใหญ่นะน้องหนึ่งที่เก่า
แม่นจ้ะงาม
แล้วจะมองคือกันเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่นะครับ ปีนึง
คันตัว ตัวใดสิหกลงก็สิเล็มมาได้พี่
คือแนวนี้วะ
เพราะว่าเพิ่นหกแล้วเด้นี่
อยู่ใจ โมเมนใจมอดคือสวีเดนได้ครับบัน
เพิ่นน่ะ ไฟใหม่เลยพี่
ใจเบียร์ <laughs> หมากแย่งดอกนี้น้องหนึ่ง
หาอีหยังเด้อพุ่น ไงเขาไม่พี่นี่เด้นี่นี่ เห็ดเด้นี่ นั่น
ตัวนี้มาเป็นสีครีมมัน
นี่
ไม่ก็เฮ็ดคนละป่าเลยครับหลายสี
โอ้ หลายสีเนาะ
ข้างในเป็นหาเหลี่ยมมาเดียวกันเด้อ
จ้ะ
ตัวนี้สีหน้านวล
นี่น่าน่า
<laughs> สีนวลนวลนะครับ
ตัวนี้ว่าใหญ่เท่าฝั่งนั้นปานไหนหน่อยวินนะ
แม่นเพราะว่าไว้โง่ลงมาแล้วครับ
ทางขวาทางซ้ายเนาะฮะ
แม่น แถวนี้คนวนดูเนี่ยนี่นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ผมเคยเอาแต่เล็กๆมาเบิ่งลบมาเบิ่งนะครับ บางหมองนี่กระแดงเหี่ยวไปเลยนะน้องหนึ่ง
แม่น
มันแถบเปิดคักๆเขียวคักๆนั้น เหี่ยวเลยครับ หมุบเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ใช่แล้วน้องหนึ่งดอกนี้
นี่
ได้ไปเลยครับคุกเข่าไปเลยอีกแล้วมั้ย นี่ยังดอกบัวใหญ่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะแต่ว่า เพิ่นเป็นคือเถาหน่อยนี่เนาะ
แม่น อ่ะเก็บออกมาเลยๆทางนั้นบ้านหกแห้งพุ่น
จ้ะ
ทางไหนพุ่นละ ครับเอามันเป็นแปลน
เป็นแปลนงามๆนี่บ่ อู้ดอกอุ้ย คืองามแฮงแต่ดอกเพิ่นอยู่นี่เนาะ ขาก็ใหญ่ๆ
ลายรุ่นลายขนาด
อืม งามอยู่ เรือเพิ่นก็งามอยู่เนาะ มาให้วิ่ง
ทางนี้เลยน้องหนึ่ง
ละโงกแดง
แต่ที่ว่าพอไข่ก็มีตัวนี้
ไฟมัน
นะครับ ไข่ก็มีตัวนี้
จูมก็มี บานก็มีวิ
บานแข็งดีเนาะ
แม่น
น้ำยังขางอยู่ตัวนี้ ใส่ตาจังนั้นละ หักขานะครับ เอาละนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ไหวลงมาหอดทางลงตอนนี้ก็สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ มื้อนี้ก็บ่คือเมื่อวานนะครับ ช่วงเที่ยงกว่าๆนี่อากาศแจ่มใสนะครับเมื่อวานนี้ฟ้าห้องฝนไหลหลังนะครับ ไปตกค่ำอยู่แถวหนองแปกแบบแห้งนะครับคือผมบอกแต่ต้นคลิปพุ่นนะครับผม นี่แหละครับพิกัดกับภูสองตาดนะครับมื้อนี้ คาดว่าสียั่งก็ยั่งบ่หลายแล้วนะครับมื้ออื่นมื้อนี้เราหาเบิ่งแล้วดอก เพิ่นอยากเสะไปแน่แล้วนะครับซุ่มใดเพิ่นเหลือ ดอกเถาดอกกันนี่ไปหลายแล้วนะครับ หมู่ใด เหลือหน่อยก็กระแดงไปเลยนะครับเพราะว่าคนมาเก็บหลายนะครับ สำหรับปีนี้นะครับผม เอาละครับไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกับลุงหนึ่งกันเลยนะครับมื้อนี้สิได้สิมานซ้ำใดนะครับผม อ่ะลุงหนึ่งก็มานั่งถ่ายพี่เป็นยังไงกระตารุ่นใหญ่เฮามื้อนี้
สุดยอดคือเก่าไอ้วิน
เฮ็ดนี่ดอก เต็มที่คักเนาะครับมื้อนี้
งามแฮงเนาะ
สุดยอดประเทศไทยอีหลีครับ นี่แหละครับเห็ดมันปูใหญ่ ป่าบ้านเฮาป่าบ้านสังหอมภูสองตาดนี่นะครับ
มาก็หลายมื้อแล้วเนาะไอ้วินเนาะ
อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีเห็ดระโงกมื้อนี้ได้สามดอกนะน้องหนึ่งระโงกแดง
สีกับไข่
สี่กับไข่เมื่อวานได้สามเมื่อก่อนนั้นได้ยี่สิบกว่านะครับ
จ้ะ
แต่ว่าเห็ดมันปูนั่นมื้อนี้ ก็เสียร่างกายกว่าทุกมื้ออยู่เพราะว่าดอกเป็นงามเนาะ
หมูก็ใหญ่น้ำน้อยวินเนาะ
สุดจัดเลยแหละครับ มีเห็ดแนวอื่นแกมอย่างเดียวครับมื้อนี้ ก็มีเห็ดไข่น้ำเด้น้องหนึ่งดอกหนึ่ง
ดอกหนึงจะทางขึ้นบ่เนาะ
แม่น
แล้วน่าจะสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินกับพาพี่น้องขึ้นภูหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้ะกับมานเห็ดมันปูเนาะจ้ะหลักๆกับสองกับตาเฮาเลยเนาะจ้ะพูนๆเลยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับการขึ้นเขาเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับผม วันพฤหัสบดีที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แถมก็ยังมีความหมานนะครับสุดยอดความหมานเห็ดมันปูเลยนะครับมื้อนี้ดอก ดอกเต็มที่ดอกมาตรฐานนะครับ บอกภาษาชาวบ้านเฮาก็ว่าขึ้นห้างได้เลยนะครับรุ่นนี้ครับส่งเข้าประกวดได้นะครับผม ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจ กราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกัน ผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ